หมอลำพาไปเพลิน Channel ขึ้นชื่อยูกิเพ็ญผกาแล้วแล้วก็โอ้โห ไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่แต่งลุคไหนก็คือไปหมดเลยนะ คือน่ารักคือเป็นตาฮักแท้นะครับ น้องยูกิของเรายูกิเพ็ญผกาไหทองคำงานนี้จัดเต็มไม่ธรรมดานะครับ งานนี้ เรียกพวกพ้องมาเลยนะ โดยนายห้างประจักษ์ชัยปรากฏตัวพาน้องยูกินะครับ แล้วก็เหล่าทีมงานมา Happy Birthday สำหรับวันนี้นะครับยูกิเนี่ยเขาก็ขอบคุณร้านใบหยกพลาซ่าค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ด เสี่ยอ้ออังกินนันนายห้างประจักษ์ชัย แม่แอนนานะคะที่มอบโอกาสให้ยูกิได้มาร่วมงานฉลองครบรอบ สาม ปี ใบหยกพลาซ่าและงานวันเกิดเสี่ยอ้อโอ้โหก็มาเฉลิมฉลองนะครับอ่า New ใบหยกนะครับ New หยกพลาซ่า welcome แล้วก็ฉลองงานวันเกิดไปในตัวด้วยเรียกได้ว่างานนี้เป็นงานใหญ่เลยนะ เป็นงานใบหยกพลาซ่าและงานวันเกิดเสี่ยอ้อด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์และทีมงานนักดนตรีทุกๆคน และขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้นะครับก็เอาภาพสวยๆมาให้ดูกันน้องยูกิเนี่ยใส่ชุดเลื่อมน้ำเงินสวยมากๆเลยนะครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็อยู่ในเฟรมเป็นบางรูปนะ แล้วก็แสดงความยินดีนะ ดูแก้วสิมีแต่โค้ก <laughs> น่ารักมากๆเลยนะครับ New Bangkok Plaza Welcome ยูกิขึ้นแสดงโชว์เลยนะครับ ก็จัดเต็มเลยสิอีหนูนะ ยูกิก็ใส่เสื้อเลื่อมนะครับ สวยน่ารัก แสงแฟลชส่องประกายที่น้องน้องออร่าส่องกระจายความสวยเลยนะครับแดนเซอร์ก็น่ารัก แถมทีมงานนักดนตรีก็เล่นเก่งนะครับ ไม่มีพลาดสักเม็ดเลย เพราะว่าเครื่องเสียงดี surround ดีนะครับ สมกับคำว่าไหทองคำเรคคอร์ดนั่นเองนะฮะเพราะว่าเขาขน นักร้องมานะครับ แล้วก็จัดเต็มเลยนะ ร้องไปร้องมาโอ้โห งานก็ยาวไปนะครับสำหรับงานวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย เพราะว่าน้องยูกิเนี่ยเขาสวยจริงๆ แล้วก็ทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าน้องยูกิเธอสง่างามมากๆ เธอยิ่งโตยิ่งสวย แล้วก็พัฒนาการได้อย่างดีมากๆเลย และงานงานนี้ก็มีการถ่ายรูปกันนะครับ เป็นที่ระทึก เอ้ย ระลึกนะครับ <laughs> เป็นที่ระลึกนะ แล้วก็น้องยูกิเนี่ยเขาก็จะมีงานอะไรต่างๆของเขาอีกมากมาย เดี๋ยวยังไงแอดยูก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันใหม่อีกครั้งละกัน งานนี้ก็ เรียกได้ว่าคนรักยูกิห้ามพลาดนะครับ เห็นน้องน่ารักแบบนี้นะ น้องก็สายเซ็กซี่ไม่เบานะครับ งานแบบไหนน้องยูกิเขาก็จะแต่งตัวไป ได้ทุกกาลเทศะให้เหมาะสมกับงานงานนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าไม่เปิดจนโป๊เกินไป พอดีพองามนะครับ ดูแล้วเรียบร้อยน่ารักไปอีกแบบนะครับ ยังไม่ถึงขั้นโป๊นะ อย่าไปดราม่านะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยเขารู้จักกาลเทศะ รู้จักงานที่น้องจะไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอให้น้องยูกิปังๆเฮงๆแล้วกันนะครับสำหรับงานงานนี้นะเขาก็ลงเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ยังไงก็อัปเดตให้ฟังกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเฮงเฮงเฮง Happy Birthday กับคุณอ่าอะไรเอ่ย คุณเสี่ยอ้ออังกินันหรือเปล่าใช่ไหมฮะ หรือยังไงครับ เสี่ยอ้อนะครับ โอเค กับร้านใบหยกพลาซ่านะครับ แล้วก็ส่งเสริมศิลปิน ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดด้วยนะครับ ยังไงก็เฮงๆกันไปทั่วหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ